ก็พุ่งมาแล้วครับ สวัสดีครับ ผมกิตนะครับ วันนี้ผมก็มีปากกาที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาทำจรวดปากกากันนะครับ โอเค ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์แรกก็คือปากกาที่ไม่ได้ใช้แล้วของเรานะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อันที่สองก็คืออ่าเผาแดงของเรานะครับ ที่แบบจากคลิปที่แล้วนะที่เราทำไม้ขีดไฟยักษ์กันนะครับ โอเค ที่เราเอาแบบหัวไม้ขีดไฟมาบดกันให้มันเป็นแบบนี้นะ มันก็เหลือนะครับ ผมก็เลยว่าเออจะมาทำอะไรดี ผมก็เลยมาทำจรวดนะครับ จรวดปากกากันนะครับ โอเค งั้นเราก็ไปดูอุปกรณ์อันที่เท่าไหร่ก็ได้ที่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 สี่กันนะครับ โอเค งั้นเราไปดูอุปกรณ์อันที่สี่ของเรานะครับ โอเคครับ อุปกรณ์อันที่สี่ของเรานั่นก็คืออ่าเทปกาวนะครับ เป็นเทปใสนะครับหรือใครจะใช้เป็นเทปอุ้ยหรือว่าใครจะใช้เป็นเทปดำก็ได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค จัดไป ที่เราขาดไม่ได้เลยก็คืออ่ากระดาษที่เราพับเป็นร่องแบบนี้นะครับ เพื่อเราจะเอาเผาแดงของเรานะครับ ใส่ลงไปที่ร่องนี้นะครับ เพื่อเราจะแบบว่าอ่าให้มันแบบเวลาถ้าเราแกะปากกานะครับ เราก็จะแบบเอาหยอดแบบผงมันใส่ลงไปนะครับ โอเคงั้นเราก็ไปเริ่มกันทำเลยนะครับ ไปเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคจัดไปนะครับโอเคครับลำดับแรกเราก็ต้องอ่าหาอุปกรณ์อะไรบางอย่างก็ได้นะครับ เพื่อจะมาแกะปากกาของเรานะครับ ผมก็ใช้อ่าแบบ ไม้จิ้มฟันนะครับ เพื่อเราจะแกะตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นตัวล็อกมาให้อ่าที่กดปากกามันออกนะครับงั้นเราก็ไปเอาออกกันเลยนะครับ โอเคเอาออกแบบนี้นะครับออกแบบง่ายๆนะครับอ่าอันข้างไอข้างในนี้เราไม่ใช้นะครับ ข้างในนี้เราไม่ใช้นะครับ เราก็เอาทิ้งไปนะครับ โอเค เราจะใช้แค่ปอกมันก็พอแล้วนะครับ เพื่อเราจะเอาทำจรวดนะครับ เราจะเอาเดี๋ยวเราจะเอาเผานะครับค่อยๆใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ใส่ให้เต็มหลอดนะครับ โอเค แค่นี้มันจะเต็มไม่เต็มไม่รู้นะครับครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเต็มไม่เต็มไม่รู้นะครับโอเคงั้นเราก็จะลองเอาใส่ดูนะครับ ถ้าเราใส่เสร็จแล้วเราก็จะเอาทำแบบนี้แล้วก็จุดข้างล่างนะครับ ให้มันพุ่งขึ้นไปครับงั้นโอเคงั้นเราไปเอาเผาใส่กันเลยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เผาแดงของเราก็ได้อ่าเตรียมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเค เผาแดงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าก็เป็นสีแดงๆนะครับก็จะมีเศษไม้อ่าของไม้ขีดไฟอยู่บางส่วนนะครับโอเคงั้นเราก็เอาไปใส่กระดาษรองของเรานะครับ กระดาษที่แบบ อ่าที่เราพับนะครับ เราใส่นิดหน่อยก่อนก็พอนะครับโอเคงั้น เออผมลืมไปนะครับท่านผู้ชมผมลืมไปเราต้องเอาสกอตเทปนะครับสกอตเทปใสแบบนี้นะครับอ่าพันที่แบบมันรั่วก่อนนะครับโอเคงั้นเราไปพันก่อนเลยเนาะโอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าเราแบบดึงอ่าเทปใสออกมาได้นิดหน่อยเราก็อ่าเอามาพันตรงปลายนะครับ ตรงที่มันรั่วนะครับอ่าก็พันไปเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็พันให้มันแบบอุดไปเลยนะครับ โอเคครับก็อุดไว้เป็นที่เรียบร้อยนะอ่ากันแบบเผามันจะรั่วออกนะครับอ่าไอ้ตรงนี้เราก็จะแบบหักทิ้งนะครับหักทิ้งเลยนะครับหักแบบนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหักให้มันได้อย่างนี้แล้วนะครับโอเคอย่างนี้เราก็ทิ้งไปนะครับโอเคมันก็จะได้แบบรูปทรงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราก็จะเอาสกอตเทปใส่ของเราใครใช้สกอตเทปดำก็ได้นะครับโอเคเราก็จะเอามาพันตรงรอบๆมันนะครับ ไม่ให้มันแบบ อุ้ย โอ้ท่านผู้ชมดูดิมันอันตรายมากนะเนี่ยมันจะ บาดมือเราได้นะไอ้ที่แหลมๆเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้แบบอ่าพันเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้างหัวมันนะครับที่หัวมันแล้วก็ลำตัวมันตรงตูดมันนะครับโอเคงั้นเราก็จะค่อยๆเอาอ่าเผาสีแดงนะครับค่อยๆใส่ไปตรงรูนี้เลยนะครับโอเคงั้นก็ไปใส่กันเลยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เผาแดงเราก็ได้อ่าเตรียมตัวเป็นที่เรียบร้อยที่เราจะเอาดินใส่อ่า บอกไฟของเรานะครับจรวดของเรานะครับเราก็ค่อยๆเอาใส่ไปเลยนะครับ ทำแบบนี้นะครับค่อยๆใส่ลงไปเลยแบบนี้ เฮ้ยลงดีปะไม่ลงนะครับท่านผู้ชม ต้องใช้สมาธินิดนึงครับถ้าเราไม่ใช้สมาธินะครับมันแบบมันจะหกเรี่ยราดได้เห็นไหมมันหกไปแล้วนะโอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ว่าผมจะใส่ได้ไปแล้วอาจจะเต็มแล้วนะครับก็แค่นิดเดียวนะครับนี่ยังไม่หมดเลยนะครับโอเคเนี่ยงั้นเราก็จะใส่กันไปเพิ่มนะครับแล้วก็แบบตอกตอกลงไปนิดหน่อยนะครับอ่าให้มันแบบ อัดกันอยู่ในข้างนี้นะครับโอเคงั้นเราก็ใส่ต่อเลยนะครับว้าวท่านผู้ชมดูนี่ดิโหมันเต็มแบบเต็มหลอดจรวดเราเลยนะครับตอนนี้โอเคครับงั้นเราก็จะแบบไปทำชนวนกันเลยนะครับชนวนของเราก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะครับโอเคก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับโอเคงั้นเราก็จะเอานี้ไปวางไว้ก่อนนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับอ่าชนวนของเราก็จะทำแบบง่ายๆนะครับผมก็จะใช้อ่าสกอตเทปใสนะครับหรือเทปใสอะไรประมาณนึงนะครับใครมีเทปดำก็ใช้เทปดำนะครับผมจะใช้เทปใสของผมนะครับอ่าไปแปะแปะแปะอ่าตรงที่เป็นเผาสีแดงๆของเรานะครับก็แปะแบบนี้เลยนะครับ เฮ้ย ก็จัดไปนะครับใครจะเอายาวก็ได้นะครับส่วนผมจะเอาแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ ก็ค่อยๆแปะไปนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะเราก็ได้แบบนี้แล้วนะครับโอเคงั้นเราก็จะค่อยๆพับไปแบบนี้เลยนะครับ พับเสร็จแล้วนะครับ อ่าพับให้มันแบบโต๊ะครึ่งไปอีกครึ่งเลยนะครับแล้วก็ ค่อยๆแบบทำให้มันเหมือนแบบชนวนปกติของเรานะครับชนวนประทัดของเรานะครับถ้าใครไม่พึงไม่พึงพอใจก็เอานี้ห่อด้วยก็ได้นะครับส่วนผมส่วนตัวผมก็จะห่อนะครับโอเคงั้นเราก็ไปห่อกันแบบนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้อ่าห่อชนวนของผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคงั้นเราก็ได้ชนวนของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็จะเอาชนวนของผมนะครับอ่าเสียบเข้าไปที่ตูดปากกาที่เราทำไว้เลยนะครับก็เสียบไปประมาณนี้นะครับโอเค เราก็ได้อ่าจรวดของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับโอเคไหมสวยไหมครับนี่ก็คือแบบจรวดของเรานะครับโอเคนั่นก็คือจรวดปากกานะครับโอเคงั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็ได้หาที่อ่าจุด อ่า ชนไอไอจรวดของเรานะครับจรวดปากกาของเรานะครับโอเคเราก็หาที่จุดได้แล้วนะครับโอเคก็มีน้องเหมียวมาด้วยนะครับตอนนี้เราก็จะจุดตรงนั้นเลยนะครับโอเคโอเคนะฮะกว่าผมจะหาที่จุดได้ก็โคตรนานเลยนะครับแมวก็แบบน้องเหมียวก็แบบอ่ากวนมากเลยครับตอนนี้เราก็อาจจะจุดกันแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคงั้นเราก็ไปดูกันเลยนะครับ โอ้ว้าว โอ้ไม่ติดนะครับโอเคอะไรนี่ <laughs> ไม่ติด ผมมาทำอะไรเนี่ยครับตอนนี้ โอเคจุดไปก่อนครับ จุด ติด ติดไม่ติดไม่ติดนะครับโอ้ จรวดของเราจะแบบไปถึงดาวอังคารไหมนะครับเนี่ยตอนนี้ จุดไปอีกทีนะครับ ไม่ติดครับลุงครับตอนนี้ลมแรงมากนะครับตอนนี้ผมว่าผมจะเบิ้ลนะครับ เบิ้ลสักสามอันเลยนะครับตอนนี้ ก็แบบนี้นะครับ ก็พุ่งมาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้จรวดของเรา ว้าว <laughs> จรวดของเรานะครับตอนนี้จรวดของเราก็แบบโอ้โห ปักขวิดตกข้างล่างนะครับตัวนี้โอ้โหแบบ ไม่ไหวเลยนะครับตัวนี้ จรวดของเราก็ได้โอ้ยร้อนว่ะ โอ้โหตัวนี้ครับตอนนี้ซากจรวดของเรานะครับ ก็ได้แบบ ไหม้เลยนะครับ ละลายไปเลยนะครับโอ้โหแบบ ตองแหน่งตองแหน่งนะครับตัวนี้โอ้โหดูดิครับท่านผู้ชม โอ้โห แบบ ไม่มีชิ้นดีนะครับจรวดของเราตกยานอวกาศตายนะครับโอเคถ้าใครจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับโอเคงั้นเราก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปนู่นเลย